โอเคครับทุกคนทุกคนดู มีอัปเดตใหม่เข้ามาใน Grow a Garden เองนะครับทุกคนก็คือ Pet Mutation ครับผมนะ เดี๋ยวดูนะครับ จะมี Mutation ของเพชรนะครับ ก็จะมี Shiny Invert Windy Frozen Golden Shiny Mega Iron Skin Radiant Shock Rainbow S แล้วก็ Essence นะครับทุกคน เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปภาพให้นะว่า skill แต่ละมันจะช่วยอะไรนะทุกคน นี่ครับทุกคนมันก็จะช่วยประมาณนี้นั่นเองเนาะมาก่อนแรกนะครับทุกคนเดี๋ยวเราจะหาสัตว์มาทำการทำ mutation นั่นเองนะทุกคนโอ้โหทุกคนดูหน้าผมทำไมถึงมันเป็นแบบนี้เนี่ยโอเคนี่ทุกคนอันนี้ก็เป็นสัตว์ผมนะและคุณของผมเวล52นะทุกคนไอสัตว์ตรงนี้ผมก็จะปั๊มเวลให้มันเวลเยอะเนาะไปเดี๋ยวเราจะเอาแรคคูนเนี่ยไปใส่ในตู้เพชร mutation นะทุกคน อุ้ยทุกคนอันนี้ครั้งแรกทุกคนมาตื่นเต้น submit ปุ่มอู้500 ล้านครับไปโอ้เราต้องรอ1 ชั่วโมงทุกคนเราไม่สนขออนุญาต skip เลยละกัน จึ๊บ อุ้ยทุกคนลุ้นจะได้อะไรไหมผมจะได้อะไรเจอขออย่างนึงไม่เอาใจนี่มันจะจิ๋วเกินขอ mega ได้ไหมล่ะ1 2 3ปุ๊บ ได้อะไร ได้อะไรอะอะไรคือคลีอะ Oh my god bro Oh my god ทุกคนผม เพิ่งบอกไปว่าไม่เอาใจนี่ มันให้ใจนี่ผมมาทำไมอ่ะ เปลี่ยนได้ไหมสุ่มใหม่ได้ไหม โอ้โหสุ่มใหม่ไม่ได้ด้วยทุกคนต้องฟาร์มเวลนะ ไม่รู้จะได้หรือเปล่าเนี่ยทุกคน บ้านไหนลองวางเลย เอาหายไปไหนมองไม่เห็นเลยทุกคน อ๋อนี่ทุกคนเห็นไหม รักคุณจิ๋ว เอาวิ่งไปไหนแล้วดูไปขโมยของใครมันจะเห็นเนี่ยก็ดีทุกคน ขโมยของแล้วไม่มีคนเห็น แต่ทุกคนเสียงผมอาจจะแหบๆหน่อยนะทุกคนก็ขออภัยด้วยเนาะ ไม่รู้ว่าทำไมโอ้โหดูโอ้โหแจ้มองไม่เห็นครับทุกคนจิ๋วเวอร์ ทุกคนดูบ้านผมนะดูจากตอนแรกทุกคน บนบลอสซอมผมติดสถานะน้อยใช่ไหมดูตอนนี้ เยอะเวอร์40 billion แล้วนี้ล่ะ24 billion แล้ว sunflower 56 billion ครับผมโอ้โหเลิศเลิศ
She wake with me that good,
คือแบบ เยอะมากครับทุกคน นี่คือแบบ แล้วดูสวนมาผมมันตอนแรกทุกคนจำได้ไหมจะมีผักตรงนี้เยอะๆผม reclaim ออกไปหมดเลยเนาะนี่ครับทุกคนแล้วก็จะมีส่วนของตรงนี้นะจะเป็น prehistoric quest นะครับทุกคนก็คือยังไม่ออกนั่นเองนะทุกคนอันนี้ก็ข่าวดีนะทุกคน แล้วข่าวดีอีกอย่างหนึ่งครับทุกคน เราสามารถทำ bonus quest ได้ทุกคนไม่ต้องรอ45ชั่วโมงแล้วเอ้ยไม่ใช่4 ชั่วโมงแล้วทุกคนคือเราสามารถทำตรงนี้เรื่อยๆได้เลยของผมนะต้องใช้แครอทต้อง plant 100 อันตอนนี้ผมมีแครอท55 อันแล้วนะทุกคนโอเคแล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งนะครับทุกคนที่น่าตื่นเต้นอีกอย่างหนึ่งเลยก็คือตรงนี้ทุกคนโอ้โห คือแบบเท่ระเบิดนะเว้ยอ่ะแล้วถ้าใครอยากรู้นะว่าทำตรงนี้ยังไงเดี๋ยวผมจะสอนนะ คือทุกคนต้องใช้ผลไม้ prehistoric เนี่ย อันนี้ทุกคนใช้ตรงนี้หมดเลยได้หมดเลย หรือไม่ก็ bone blossom มาทุกคนหรือว่าไอ้ตรงนี้เนี่ยแหละทุกคนก็สามารถเอามาใส่ได้เลยเนาะ ก็จะแบบทุกคนสามารถแบบปลูกเนี่ย Horned Firefly Fern แล้วก็ Paradise Petal เนี่ยปลูกไว้เลยทุกคนแล้วก็เก็บรัวๆแล้วผมแนะนำนะ เซตที่ต้องใช้อ่ะจะมีมอสไทรเซราทอปนะทุกคนกี่ตัวก็ได้นั่นแหละทุกคนประมาณนี้แล้วก็จะมีแบบมอสไทรเซราทอปแล้วก็ bloodhound ทุกคนทำให้แบบมันเติบโตเร็วขึ้นเนาะเราจะได้เก็บนะครับแล้วก็ไปใส่เยอะๆแต่มี trick เนื้อทุกคนที่ทำให้แบบใส่แล้วเกือบเต็มเลยเนาะก็คือ ทุกคนเอามารวมกัน แล้วก็เก็บทุกอย่างนะทุกคนเราปักสปริงเกอร์ให้เยอะๆ แล้วก็กลับออกเกมกลับเข้าเกมมาใหม่นะทุกคน แล้วเวลามันใหญ่เนี่ยเราเก็บไปใส่นะทุกคน แล้วเวลามันใหญ่แล้วเราเก็บไปใส่นะทุกคน ใส่ตรงนั้นคือมันจะเต็มเลยเพื่อผมลองทำเลยเนาะ เสียงผมไม่แหบมากอะทุกคนขออภัยด้วยนะอันนี้ก็จะเป็นถ้าเราอัปเกรดแล้วช่วยอะไรนะครับทุกคนดู อย่างแรกคือมันสามารถ unlock ไข่อันใหม่ได้ทุกคนในนี้เนาะ ก็คือไข่อันนี้นั่นเอง อันที่สองนะครับก็คือ เหมือนจะไม่ทำเวลา มันน้อยลงนะทุกคนจาก1ชั่วโมงกลายเป็น25นาทีนั่นเองนะครับ ต่อไป เราสามารถได้ไข่เพิ่มนะครับทุกคนจาก4เป็น100ก็เลยก็ได้นะทุกคนถ้าใครโชคดีขนาดนั้น อย่างที่4นะทุกคนก็คือสามารถคราฟไข่ได้เหรอ คือยังไง อ๋อทุกคนเราสามารถคราฟไข่ได้ แล้วทุกคนดูไดโนเสาร์เอของผมนะ ไดโน เอ้า ใส่โนอะไร ไดโน47อันนะทุกคน หวานเจี๊ยบ
หวานเจี๊ยบ
มาผมก็เพิ่งรู้นะเนี่ยว่า craft ได้เพื่อนผมอะ ที่ผมทุกคนจำเพื่อนผมได้ไหมที่มี T-Rex นะครับทุกคน คือตอนนี้ผมก็มีแล้ว2ตัว เพื่อนผมก็มี2ตัวแล้วก็มีคอยาวผมมี3ตัว อันนี้ T-Rex ครับทุกคนเวล15ตัวโคตรใหญ่2ตัวนะแล้วก็ตัว คอยาว ผมมี3ตัว นี่ตัวที่1ตัวที่2ตัวที่3อุ้ยตัวนี้ก็ใหญ่เวอร์ ก็คือเพื่อนผมที่มี T-Rex กล่องผมเนี่ย รู้ไหมทุกคนให้ทาย เขาได้สไปโนอีกแล้ว เนี่ยตัวนี้ทุกคนสไปโน เขาได้สไปโนคือเขาโชคดีเกินทุกคน ผมต้อง craft เยอะๆแล้วอะทุกคนผมขออนุญาต craft รัวๆเลยนะ ไม่ไหวอะคือแบบเพื่อนผมมันดวงดีเกินอะ เราจะยอมได้ไงครับทุกคน เราไม่ยอมครับ เดี๋ยวเก็บผลก่อนเก็บผลผลิต อีกอย่างหนึ่งที่ผมอยากบอกนะทุกคนดูผมมีเม็ด bone blossom 3อันนะครับทุกคนแล้วมีตรงนี้4มีตรงนี้อีก2ก็กลายเป็น6อันแล้วทุกคน อุ้ยผมมีเยอะมากนะทุกคน คือแบบตั้งแต่มันสามารถทำอันนี้ได้ทุกคน ที่ผมก็นึกว่าอาทิตย์เดียวมันจะหมดแล้วเนาะ แต่มันยังมีอีกไงทุกคนผมก็เลย ทำต่อฟาร์มเนี่ย bone blossom นะทุกคนฟาร์มไปเรื่อยฟาร์มไปเรื่อยๆจน มี6เมล็ดแล้วนะครับทุกคนในตัวผม มาใส่ไข่ไปเพิ่มขออนุญาต skip จึ๊บ ใส่ไปเพิ่มปึ๊บแล้วก็ bone blossom จึ๊บ ขออนุญาต skip เลยครับทุกคน skip เลย skip เลยครับทุกคนนี่ ทุกคนอาจจะมีเสียงรบกวนหน่อยทุกคนคือแบบ มัน perfect timing มากฝนตกครับทุกคนแล้วคือฝนตกหนักมากอะ โอเคทุกคนเราได้ไข่มา3ฟองแล้วทุกคน มาเดี๋ยวเราจะ ไปวางไข่กันเลยปึ๊บ ปึ๊บ แล้วเราก็ skip แล้วทุกคน ขอให้ เป็นตัวดีๆขอ Spino ผมจะเอาไป แอคเพื่อนขอ Spino เถอะ แจนเดี๋ยวผมขอ Spino ได้ไหมอ่ะเพื่อนผมมีแล้วผมต้องได้ด้วยสิคือแบบเพื่อนผมดวงดีกันไปแล้วเขา craft เอา craft เอาอะ อย่างที่หนึ่งได้ oh my god ตัวโคตรเล็กทุกคนตัวเล็กเราขายทิ้งเนาะ อันดับ2เนี่ยทุกคนเปิดต่อ2ฟอง โอ้ยเปิดไปตัวโอ้ยมันเกลือจริงๆครับทุกคนคือไม่ไหวอ่ะคือเดี๋ยวผมจะ craft ไข่ไปเรื่อยทุกคนแล้วพอถ้าผมได้ Spino เมื่อไหร่เนี่ยผมจะ ทำคลิปบอกเลยนะทุกคนทำคลิป short อะไรอย่างนี้เนาะมาครับรอไว้1อันแต่อันนี้เราจะไม่ skip นะทุกคน โอเค มาดูส่วนของตรงนี้นะทุกคน อีกอย่างหนึ่งนะครับอันสุดท้ายก็คือ อ๋อคือมันจะ ตอนแรกอะคือเวลามันลดลงแต่อาจจะยังไม่ถึง25นาทีแต่อันสุดท้ายคือ25นาทีแล้วทุกคน คือไปรีบอัดกำด่วนแล้วใส่สัตว์รัวๆทุกคน ผมใส่สัตว์รัวๆจนได้43อันแล้วเนี่ย43ฟองแล้ว เนี่ยทุกคนแล้ว cosmetic อุ้ยของดีผมกด PR นะครับทุกคนนี่มีของใหม่ให้เรา craft นะครับทุกคน อันแรกคือ Hostel อันที่2คือ Lingonberry อันที่3 Ember Spy อันที่4 Grand Volcania ทุกคน ไม่รู้นะว่า มันดีหรือเปล่าอันนี้ ผมไม่แน่ใจนะว่านี้ดีหรือเปล่าแต่ผมมีประมาณ3อันเนาะทุกคนแต่เราจะยังไม่ปลูกนะ EP นี้ แล้วสิ่งที่อัปเกรดใหม่มาอีกนะทุกคนมี Small Toy Small Tree นะครับทุกคน อันแรก Give your pet a small boost to their passive ability เหมือนมันหมายความว่ามันสามารถทำให้แบบมันอาจจะเพิ่มเล็กน้อยให้แบบ skill มันดีขึ้นของสัตว์นะครับทุกคนเวลาเรา craft เขาให้มา3อันแล้วทุกคนเราต้องกดใช้กับตัวสมมุตินะครับเราได้มาแล้วเราอยากกดใช้กับตัวนี้เราก็คลิกไปตัวมันเลยครับทุกคน skill มันก็จะดีขึ้นมานิดนึง อันที่สองครับ Give your pet a small boost to their XP over time อันนี้นะครับเขาให้มา3อัน เขาจะทำให้ เลเวลเราเนี่ย เพิ่มขึ้นมานิดหน่อย ประมาณนั้นนะครับทุกคน เพิ่มมาก็ประมาณนี้เนาะ นี่แล้วก็มีเกียร์ผมลืมไม่ดูเลย มี medium joy ครับกับ medium treat อ่ะ medium joy สามารถทำให้ skill ของสัตว์เนี่ย เก่งขึ้นประมาณกลางเลยครับทุกคน medium treat นะครับทำให้เลเวลคุณเนี่ย เพิ่มขึ้นไวยิ่งขึ้นประมาณกลาง อันสุดท้ายครับทุกคน level up lollipop เฮ้ย lollipop ครับทุกคน สามารถเพิ่มเลเวลให้ 1 อันนะครับ1เลเวลนั่นเอง แล้วคือมันเป็นระดับ prismatic ครับทุกคน แต่ดูระดับ DY 149 119แทนที่มันซื้อหาง่ายด้วยนะ แต่นี้หายาก 79 ก็บโอเค ทุกคน อัปเดตนี้ก็จะเป็นประมาณนี้เนาะทุกคน โอเคครับทุกคนก็คลิปนี้ผมขอเอาไว้ประมาณนี้แล้วกันนะ ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้คนนี้ด้วยครับทุกคนดู ขาเขาแบบขาเขาพังแล้วเนาะ ก็เจอกันคลิปหน้าผม บ๊ายบาย